พระเจ้าก็สอนใน เรื่องของความเจริญ ในทางโลกด้วย นะและ ทุกข์ นะเพราะว่าบุคคล ทุกๆระดับเนี่ย ที่เกิดมาแล้วเนี่ยล้วนมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าทั้งสิ้น แล้วก็ จะหาวิธีแก้ทุกข์อย่างไรแค่นั้นเองนะ แม้แต่พระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งมคธเนี่ย มีคนถามพระศาสดาว่าพระเจ้าพิมพิสารกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ใครมีความสุขกว่ากัน นะ พระเจ้าจะตอบยังไง นะพระเจ้าอยู่ป่ามีแต่บาตรกับจีวรนะพระเจ้าบอกคนที่ถามว่าพระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งมคธเนี่ยสามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องกันตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม อืม เขาบอกพระเจ้าพิมพิสารบอกทำไม่ได้นะอ่า ตลอดสองวันสองคืนสามวันสามคืนจนเจ็ดวันเจ็ดคืนได้ไหมแต่พระพุทธเจ้าทำได้ นะ พระเจ้าสามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องติดต่อกันได้เช่นการเข้าสมาธิในระดับจตุตฌานอย่างนี้ฌานที่สี่ฌานที่หนึ่งสองสามสี่ และสามารถดำรงจิตให้อยู่กับสุขอันเกิดจากสมาธิเนี่ย ได้ต่อเนื่องยาวนานนะเพราะนั้น <coughs> บุคคลที่ต้องการความสุขในชีวิตเนี่ย นะก็จะหันกลับเข้ามาหา ความสงบของจิตนะเพราะว่า พระองค์เป็นราชาแห่งมคธแล้วเนี่ยพระองค์ก็มีมีความพร้อมทุกอย่างแต่บางทียังหาความสุขภายในจิตไม่ได้ ก็เลยวิธีในการที่จะหาความสุขภายในจิตเนี่ยคือการมาสำรวมจิตแค่นั้นเองพระองค์เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ฝึกให้จิตมัน อยู่กับที่ นะแต่ธรรมชาติของจิตเนี่ยเป็นของไม่อยู่กับที่จิตมันจะมีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมานะ ขณะที่มันมีการเคลื่อนมาเคลื่อนไปเนี่ย <coughs> พระศาสดาให้เห็นสัจจะความจริงตรงนี้ แล้วก็พยายามให้ละความเพลินอย่าให้จิตเราเนี่ยเพลินไปกับความคิดความปรุงความแต่งพยายามดึงกลับมาพยายามดึงกลับมาแค่เนี้ย ทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยต่อไป จิตจะเริ่มคุ้นเคย นะ จะเริ่มเคยชิน กับการไม่ให้มันผูกติดกับอารมณ์ต่างๆแล้วกลับมาสู่ความสงบนี่นี่เป็นวิธีการฝึกจิต ที่พระเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ และ การเอาจิตกลับมาอยู่ที่กายของเราเนี่ยเอามาอยู่กับอะไรพระเจ้าให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ทำแค่นี้สบายละ นะ พอทำไปบ่อยๆนานๆนานๆเข้าเนี่ยจิตจะเริ่มสงบเอง แล้วทีนี้เวลาเรามีความทุกข์มีความสับสนวุ่นวุ่นวายฟุ้งซ่านอย่างไรก็ตามเราก็สำรวมจิตนั่งเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกสบายๆเดี๋ยวนี้ นี่เป็นวิธีการหาความสุขนะ แบบง่ายๆแล้วก็ได้ผลนะ และเหตุปัจจัยตรงนี้เนี่ย พระศาสดาของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยยืนยันว่าจะได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ผลใหญ่คือจะไปได้บังเกิดเป็น เทวดานะถ้าตายไปแล้วและอานิสงส์ใหญ่เนี่ย ก็คือจะได้ความเป็นอริยบุคคลด้วย นะดังนั้นสิ่งที่ <coughs> เราควรจะได้ในชีวิตของเราเนี่ย นอกจาก สรรพสิ่งในทางโลกแล้วบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษนะ พุทธเจ้าบอกเราควรจะได้ โลกุตตรทรัพย์ซึ่งพระองค์บอกเป็นทรัพย์ที่แท้จริงของมนุษย์นะ ดังนั้นทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นภายนอกและบางทีเราก็ต้องจากมันไปต้องละทิ้งมันไปและมันก็มีความเสื่อมบางทีเราก็ละทิ้งมันก่อนบางทีมันก็จากเราไปก่อนแต่ถ้าเราได้ความเป็นโลกุตระมาในจิตของเราแล้วเนี่ยนะ มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาล นะแม้แต่การทรงจำคำของพระศาสดาได้ อย่างหนังสือพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำพระศาสดาทั้งหมดนะ ที่ในโลกนี้ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นะ ข้อมูลในนี้เป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลก สองพันห้าร้อย กว่าปีตั้งแต่ยุคพระเจ้าโศกมหาราชนะ <coughs> เราได้รวบรวมมา นั้นถ้าเราสามารถเนี่ย ทรงจำคำสอนของพระตถาคตเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว จนสามารถคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นแล้วเนี่ย ผู้เจ้ายืนยันเลยว่า แม้เธอจะขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรมจะบรรลุอยู่หรอกแต่ช้าหน่อยคือไปในภพหน้าและภพหน้านั้นคนคนนั้นจะได้เป็นเทวดาแน่นอน นะนี่พระเจ้ายืนยัน ว่าถ้าเราทรงจำคำพระองค์ได้เนี่ย นะ อย่างน้อยแม้เพียงหนึ่งบท นะ จนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะสิ่งเหล่านี้จะติดตัวเราไป มันเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำสอนที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์นะช่วยให้คนที่ทรงจำได้เข้าใจแล้วเนี่ย <coughs> บรรลุธรรมได้เข้าใจธรรมะตรงนี้ได้ การทำสมาธิทำยังไงเจริญภาวนาทำยังไง การใช้ชีวิตฆราวาสทำยังไงการหลุดพ้นจะทำยังไงอย่างนี้พระเจ้าจะสอนครอบคลุมหมดทุกเรื่องเพราะพระองค์คือสัพพัญญู นะ รู้ทุกเรื่องทั่วโลกธาตุเทวดามีกี่ชั้นชื่ออะไรบ้างอายุเท่าไหร่ เราทำผังภพภูมิเนี่ยนะโดยพุทธวจนะซึ่งยังไม่เคยมีใครในโลกทำมาก่อน <coughs> เราก็ทำมา พอทำเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคำสอนผู้เจ้าเป็นระบบมากนะสามารถทำเป็นแผนผังออกมาเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดเลยผู้เจ้าจะอธิบาย ระบบการเกิดของสัตว์ทั่วโลกธาตุทั้งหมดว่าการเกิดทั้งหมดที่เราทั้งหลายเนี่ยจะต้องไปได้อัตภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างคราวนี้มาได้อัตภาพมนุษย์เนี่ย นะ และคราวต่อไปเราจะได้อัตภาพอะไรบ้างเช่นไปเป็นเทวดาบ้างหรือไปเป็นเปรตวิสัยบ้างไปเป็นสัตว์นรกบ้างซึ่งผู้เจ้าบอกทุกคนเคยเป็นกันมาหมดเลยเคยสัมผัสกันมาแล้วนะ และบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมนุษย์เกิดเยอะเลย หกพัน กว่าล้านคนเนี่ยนะเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดแต่จริงๆผู้เจ้าเราผู้สัพพัญญูเนี่ยบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเนี่ยยากมากนะเพราะผู้เจ้าเทียบกับสัตว์ทั่วโลกธาตุประชากรของพรหมเทวดาสัตว์ในมหาสมุทรสัตว์เปรตวิสัยโอ้โหมันเยอะมาก หกพัน ล้านของมนุษย์นี่มันนิดเดียวเทียบเปอร์เซ็นต์แทบไม่ได้นะพระองค์จึงบอกการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีความยากเย็นแสนเข็ญมากพระองค์อุปมาเปรียบเหมือนเนี่ย <coughs> ความยากเนี่ยเหมือนกับ โลกใบนี้ทั้งใบมีน้ำท่วมถึงกันหมด มีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นในน้ำเนี่ยก็มีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระศาสดาถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหม ที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่นี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสาวกบอกโอ้โหยาก ยากมากๆเลย นะ น้ำก็ท่วมทั้งผืนโลกกว้างใหญ่ไอ้เต่าก็ตัวนิดนึง ตาบอดอีกต่างหากแล้วร้อยปีจะโผล่มาทีไอ้แค่จะเจอแอกไม้ไผ่นี่ก็ยากแล้วนะแล้วนี่ต้องยังต้องยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวนะผู้เจ้าบอกนั่นแหละความยากสามสิ่งที่เสมอกัน คือหนึ่ง นะการได้อัตภาพเป็นมนุษย์การที่จะได้มาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกนะ นั้นเรายืนยันกันด้วยหลักฐานว่าผู้เจ้าเนี่ยเคยตรัสอย่างนี้นะเราจะได้ทราบว่า มนุษย์ไม่ใช่เกิดง่ายๆไอ้ที่เราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีกทีนะไอ้นี่คิดเอง แต่ถ้าเอาการญาณอย่างรู้ของผู้เจ้าที่ท่านเห็น ทั่วเนี่ยอดีตอนาคตไม่มีประมาณเนี่ยพระองค์บอกอย่างนี้ นะ และพระองค์บอกเลยว่า มนุษย์ที่ตายแล้วแล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับอะไรเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ดินทั้งโลกกับดินที่ปลายเล็บถามสาวกว่าอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกโอ้โหเทียบกันไม่ได้เลยดินมหาปฐพีมากกว่าผู้เจ้าบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือแค่นี้เองเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บที่เหลือเนี่ยไปภพอื่นหมดเลย นะ และภพที่ไปเนี่ยภพที่สูงเนี่ยไปน้อยโอกาสน้อยส่วนใหญ่จะไปภพที่ต่ำ เราลองไปดูผังภพภูมิสิภพที่ต่ำเนี่ยมันมีเยอะแยะนะ ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยลงไปเป็นเปรตวิสัย นะ ลงไปเป็นเดรัจฉานนะ ลงไปเป็นสัตว์นรกบางคนคิดว่าเดรัจฉานดีกว่าเปรตนะเปรตดีกว่าเดรัจฉานนะเปรตสูงกว่าเปรตนี่ใกล้กับมนุษย์ละ แต่เดรัจฉานนี่จะไปใกล้กับสัตว์นรก นะและการที่พวกเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยจะกลับมาได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยนานมากนะ ถ้าหลุดลงไปแล้วเนี่ย ผู้เจ้าจึงให้เราระวังความคิดเนี่ยระวังความคิดเพราะความคิดที่เป็นอกุศลเนี่ยคือภพอันเป็นอบายพวกนี้นะดังนั้นโอกาสที่ที่สัตว์โลกเนี่ยเมื่อตายจากมนุษย์จะได้ขึ้นไปท่องเที่ยวในเทวโลกเนี่ยน้อย นะ เราจะไปเป็นเทวดาเนี่ยโอกาสน้อยเป็นไปได้อยู่ นะ ไม่บ่อยแต่ส่วนใหญ่จะท่องเที่ยวในภพข้างล่างและตัวเทวดาก็เหมือนกันผู้เจ้าบอก <coughs> อุปมาเหมือนมนุษย์เลย เทวดาที่ตายแล้ว แล้วได้กลับมาเป็นเทวดาอีกเนี่ย นะเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี เช่นเดียวกัน นะดังนั้นเทวดาตายแล้วส่วนใหญ่ลงปุ๊บลงไปเปรตวิสัยไปสัตว์นรกเลยไอ้จะเป็นมนุษย์ก็ยาก ยากเท่ากับเนี่ยมนุษย์ครั้งหนึ่งจะได้มนุษย์อีกครั้งหนึ่งความนานตรงเนี้ย เท่ากับเต่าตาบอดที่เจอแอกไม้ไผ่หรือการเกิดมาเป็นสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่งในโลกนะ ก็หลายสิบหลายร้อยกัปมากนะนานเป็นล้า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 นปีก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าชีวิตนี้เรายังไม่ได้โสดาบันเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพราะผู้ที่จะปิดอบายทุกขติวินิบาตนรกได้เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมีแค่ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเท่านั้น อริยบุคคลเนี่ยจะมีสี่พวกคือโสดาบันบุคคลนี่ต่ำสุดนะสกทาคามีขึ้นมาหน่อยหนึ่งอนาคามีบุคคลและพระอรหันต์นี่คือหลุดพ้นไม่ต้องเกิดอีก ก็เลยแนะนำของเตี้ยๆก่อนใกล้ๆกับปุถุชนก่อนจากปุถุชนขึ้นไปเนี่ยก็คือโสดาบัน นะ ว่าเราจะต้องมีอะไรบ้าง นะเพื่อไม่ให้เราเนี่ย <coughs> ต้องไปเวียนว่ายในอบายทุกขติวินิบาตนรก โสดาบันก็เลยต้อง มีความเลื่อมใส อันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้านั่นคือโสดาบันต้องรู้ว่าข้อมูลใดในโลกนี้ถูกต้อง นะต้องค้นคว้าค้นคว้าหาข้อมูลจากที่ไหนจากคำสอนของใครในโลกก็คือโสดาบันจะเชื่อมั่นพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวนะ เมื่อโสดาบันเชื่อมั่นในพระศาสดาอย่างไม่หวั่นไหวก็จะมาเสพคบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เดินตามประพฤติปฏิบัติตาม หนทางอันนั้นหนทางนั้นคือมรรคมีองค์แปดหรือพูดย่อเหลือสามที่เราคุ้นเคยคือศีลสมาธิและปัญญาหรือพูดย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนาหรือเหลือหนึ่งเดียวก็คือนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะนี่ย่อที่สุดง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลที่สุดพระพุทธเจ้าเราเองก็ใช้อานาปานสติอยู่กับลมหายใจเป็นวิหารธรรมจนพระองค์ขนานนามลมหายใจว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคตหรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคลนะเนี่ยความเป็นอริยะเราหาได้ไม่ยาก ไม่ไกลเกินเอื้อมแค่เราทุกคนช่วยกันกลับมาดูลมหายใจตัวเองสำรวมอินทรีย์จิตของเราสำรวมจิตให้สงบนะต้องการเยอะไหม ผู้เจ้าไม่ต้องการเยอะเลยน้อยๆก็พอ น้อยขนาดไหน บางคนอาจจะว่าเหลือเชื่อทำแค่นี้เองเหรอได้ผู้เจ้าบอกได้นะแต่ให้ทำวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็น น้อยขนาดแค่เวลาคือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ผู้เจ้าชมแล้วพระองค์ตรัสกับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมืองอนิ้วมือเข้ามาเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีนี่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้นะ นั้นจริงๆแล้วการสอนเนี่ยโยมเราทรงจำคำพระองค์แล้วก็ถ่ายทอดไปตรงๆโยมก็จะเปรียบเสมือนหนึ่งฟังต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้านะ จะได้ประโยชน์เท่ากัน นะ และถ้าโยมนำไปใช้นำไปประพฤติปฏิบัติก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว นะ ศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ในการเจริญอานาปานสติครบถ้วนเลย รวมยังไงขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยกายกับวาจาโยมไม่ได้ผิดอะไร นะศีลบริบูรณ์แล้วขณะนั้น นะ จิตไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนไม่ได้ไปรับอารมณ์อะไรอยู่แต่กับลมหายใจเข้าออกสมาธิเกิดแล้ว นะเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะแล้ว นะ และปัญญาถ้าโยมเห็นการที่จิตมันเคลื่อน